มาจ้า วันนี้สวัสดีจ้า วันนี้ยายต้อยจะมาทอด ทอดปลาทูซื้อมาสองเข่งตั้งนานแล้ว ไม่นานหรอกก็สามสี่วันนะจ๊ะ วันนี้จะมาทอดปลาทู ไฟมันแรง อาหารเช้ายายต้อยจ้ะ ยายต้อยใส่น้ำมันบักพร้าวแล้วค่ะทอด น้ำมันมะพร้าว น้ำมันบักพร้าวอย่างดีพี่น้อง อากาศหนาวยายต้อยลืมเทไว้ ทอดแล้วก็จะตำแจ่ว ตำแจ่วไว้ถ้าไปตักบาตรเช้าพร้อมมื้ออื่น มื้อนี้ตักบาตรแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายต้อยก็สิ ล้างบักพริกก่อน ล้างบักพริกกับสิคั่ว คั่วพริกทำทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยายต้อยก็สิมาทอดปลาทู นี่ล่ะอาหารบ้านๆเฮา ซื้อข้าวเหนียวมายี่สิบบาทกะว่าสิกินกับหลาน ทอดปลาทู บรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง ทอดปลาหมึก ทอดปลาหมึกพี่น้องเอาไปล้างก่อนเด้อค่อยเอามาทอด มีสาร ทำให้มันเราจะทอดปลาหมึกเราก็ต้องล้างก่อน แล้วต่อยสิเฮ็ด ได้ปลาทูแล้วจ้ะ ปลาทูได้แล้วสองตัวเนาะ เห็นบ่พี่น้อง สิทอดปลาหมึก ทอดปลาหมึกกับสิตำแจ่ว อุปกรณ์การตำแจ่วก็พร้อมแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะคั่ว คั่ว คั่วดีๆ แต่ว่ายังบ่ทันได้แกะอันนั้นเลย กระเทียม เดี๋ยวเรามาเบิ่งการทำขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายต้อยทอดแล้วยายต้อยก็จะทิ้งเลยน้ำมัน มาเบิ่งจ้ะ ยายต้อยเตรียมไว้ ครัวบ้านๆเฮานี่เด้อพี่น้อง นี่ มียายต้อยตำมีแค่นี้ มีพริกเขียว พริกแดงให้มันมีสีสัน แล้วก็กระเทียมคั่ว เดี๋ยวยายต้อยสิตำให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดแล้วๆก่อน ทุกอย่างก็ต้องนี่เด้อค่ะนี่ พริกก็ต้องเด็ดขวนแล้วก็คั่ว ล้าง พี่น้อง ครัว ครัว ข้อสำคัญขาดบ่ได้ คือครกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ครกก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง คั่ว คั่วพริก อุปกรณ์เด้อพี่น้อง หลังจากคั่วแล้วทุกอย่าง คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ยายต้อยมีแค่นี้จ้ะ ตำแจ่ว เออ สิมีชูรส น้ำปลา ปลาร้านิดหน่อย บักนาว มีแค่นี้ล่ะ หอมแดงยายต้อยบ่ใส่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการตำกันเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใด ตำบ้านบ้านเรานี่ล่ะ มาดูยายต้อยตำนี่อุปกรณ์นะคะ ตำ เอาเกลือใส่ก่อน เกลือใส่ก่อนพี่น้อง อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สิ่งสำคัญคือครกค่ะ <laughs> บ่มีครกมันก็สิบ่แม่นตำพริกนะคะ มันสิเป็นปั่นบักพริกนะคะ ยายต้อยใส่แว่นพร้อมย้านมันกระเด็นใส่ตาพี่น้อง ต้องตำดีก่อน ใส่ลงให้หมดอุปกรณ์เรา เอาเนาะ โอ้ยบ่หยังดอก ดังงอกแงกงอกแงกอยู่ สิบ่แม่นตำแจ่วแล้วเด้พี่น้อง ตำกินบ่หลายดอก ที่เหลือก็สิแบ่งไว้จักสามถุง มันจะไปตักบาตรมื้ออื่นเช้า มามาเด้อบัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วมากินนำกันเด้อบัดนี้ ขาดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเนาะ วันนี้มากินนำกันมีเท่านี้ล่ะอาหารยายต้อย อาหารบ้านๆ ฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจจ้า